รื่องมาดูหัวเครื่องเป็นไงงานสายน้ำช่างใหม่ชัยนาทครับ บอกเลยอ่ะของใหม่มีเขินอ่ะรถใหม่มีเขินแน่นอนนี่ต้อนรับปีใหม่มาจะเป็นคิวของ พิจิตรและก็สุโขทัยนะครับผมต้องขอโทษพิจิตรกับสุโขทัยด้วยนะครับที่ว่า ส่งงานให้ปีนี้ไม่ทันผมต้องขอโทษจริงๆเพราะว่าผมก็ปีนี้ผมก็หนักจริงๆ สุดท้ายแล้วสุดท้ายของปีครับสวัสดีครับสวัสดีวิรักแฟนคลับครับพบกับผมเหมือนเดิมช่างใหม่ชัยนาทครับวันนี้ จะพามาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ด้วยเวฟหนึ่งสองห้าไฟเลี้ยวบังลมอะไหล่เบิกนะครับงบหกหมื่นกว่าบาท คันนี้น่าจะเป็นรถที่แบบว่า ผมน่าจะทำแบบว่ารถลูกค้าที่ว่าราคาน่าจะแพงสุดแล้วนะคนอื่นอาจจะมีแพงกว่านี้แต่สำหรับผมผมถือว่ามันก็ สูงและหกหมื่นกว่าบาทนะครับก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับเวฟหนึ่งสองห้าไฟเลี้ยวบังลมสายคลีนครับอ่ะกล้องแพนไป ปั๊บ นี่ดู ผมบอกเลยว่าเบิกแบบว่า เบิกเกือบหมดอะ ที่ไม่ได้เบิกอาจจะมีอยู่พวกเรือนไม้แฮนด์โครงแล้วก็ แข้งเครื่องเสื้อฝาอะไรเงี้ยที่เหลือนี่แบบว่าเบิกแบบเกือบหมดเลยมากล้องไล่ไปเลยค่ะรายละเอียดแบบยาวๆกันเลยนะครับคันนี้พามาดูแบบว่ายินดีนำเสนอเลยครับหกหมื่นกว่าบาท ได้อะไรกันไปบ้างนะครับคันนี้เป็นชุดสีแท้เบิกทั้งคันนะครับ ทุกชิ้นนะครับผม ชุดปั๊มบนเป็น อ่าร้อยสิบไอนะครับ ฝา แปดจุดหนึ่ง นะครับผมชุดชิวอะไรอะไรเนี่ยเป็นแท้หมดพวก กระจกไม้อะไรเงี้ยแท้สวิตช์อะไรเงี้ยแท้หมดนะครับ ลามลงมายันทุกสวิตช์กุญแจก็เป็นแท้ทั้งหมดนะครับ ชิ้นดำแท้อ่ากล้องไล่ลงมาชุดหน้านะครับเป็นพวกตะกร้าแท้ไล่รายละเอียดหมาแบบว่า ผมว่ามันจับจ้าบเลยครับคันนี้ผมเอาเป็นล้อล้อเงินนะครับแล้วก็ รถเป็นสีดำก็ ไล่ไปที่จานไส้ดำนะครับ ตัดด้วยน็อตเลดบูทเลดอะไรเป็นเลดทั้งหมดนะครับ แล้วก็มาด้วยเป็นปั๊ม นิชินแท้นะครับผมนี่โอ้โหเฟี้ยวๆเลยบอกเลย สายแบบนี้ผมใช้เป็นของ อ่าแบรนด์นี้นะครับแล้วก็ หัวเนี่ยผมเอาเป็นเงินตัดดำมันจะได้เข้าแบบกระเพื่อกล้อแล้วก็ตัวเฟรมนะครับ ชิ้นสีชิ้นแท้หมดนี่นี่มาดูนี่เลยมาดูหัวเครื่องมาดูหัวเครื่องเป็นไงงานสายน้ำช่างใหม่ชัยนาทครับ บอกเลยอ่ะของใหม่มีเขินอ่ะรถใหม่มีเขินแน่นอนนี่ชุดน็อตฝาก็เป็นเลดนะครับ ส่วนชุดหม้อกรองอ่ะชุด กรองแก้วอะไรเงี้ยเนี่ยผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับกิฟนี่เบิกนี่เบิกเบิกเบิกเลยนะครับเนี่ย หม้อกรองเบิกมาเลยอ่ะ เดี๋ยวมา มาต่อกันเลย มาถึงคอท่อบ้างครับ ก็คอท่อสแตนเลสช่างใหม่ชัยนาทครับนี่ นี่นี่นี่ ใช้เพื่อความสวยงามเท่านั้นนะครับอันนี้เป็นคอสามท่อนนะครับ อ๋อเป็นไงแล้วก็ส่วนชุดคันเบรกนี่ก็เป็นเบิกทั้งหมดนะครับเบิก ฝากลมเบิกน็อตเป็นน็อตเลสจี้ลายนะครับน็อตเลสเนี่ย ผมใช้อยู่ประจำแต่ผมจะไม่บอกนะว่าใช้ของงานอะไรเผื่อสปอนเซอร์จะเข้าบ้างแต่ผมใช้เป็นงานนี้อยู่ประจำนะครับอ่าเพื่อคันสตาร์ทนี่ก็จะเป็นของเป็นของแท้นะครับเบิก นี่อะไรเบิกกันร้อนตัวท่อเบิกสเตย์พักเท้าเนี่ยเบิกหมดนะครับทุกยางพักเท้าเนี่ยเป็นแท้นะครับเบิกแฮมทั้งหมดสวิงอาร์มนี่โครงเป็น powder coat เงาเงากล้องลองเหลี่ยมเหลี่ยมนี้นะ นี่เออ ครับผมมาไล่มา ผมบอกเลยว่ามันจะแบบฉ่ำๆหน่อยครับก็ โช้คเป็นสปริงดำล้อเนียมเหมือนเดิมชุดหนังแล้วก็มานี่ชุดนี้ เป็นชุดอ่าเน้นคลีนก็เป็นสีเงินทั้งหมดเลยนะครับเลดแล้วก็สายเบรกแท้เบิกมาแทนมาเบิกทั้งหมดอะชุดนี้กันตรงกันตกเบิกหมด บังโซ่ชุดหัวโอ้โหดูเป็นไงเงาไหมกล้องเงาไหม เออดูไล่มาเลยครับเฟี้ยวๆไม่ให้เสียแน่นอนนี่ อ่าขาตั้งคันนี้ผมใช้เป็นขาตั้งเป็นของงานอลูมิเนียมนะครับ แบรนด์แบบว่าให้มันสีมันเป็นสีเงินให้มันเข้ากับตัวรถนะครับผมนี่ไล่มาแข็งก็เป็น powder coat อุดกันไฟจี้ลายคันเกียร์แท้นะครับไล่มา ปั๊บนี่ ก็รายละเอียดคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เป็น รถอะไหล่เบิกนะครับ ก็คันนี้เป็นคันส่งท้ายปีเก่านะครับ ก็เดี๋ยว ต้อนรับปีใหม่มาจะเป็นคิวของ พิจิตรและก็สุโขทัยนะครับผมต้องขอโทษพิจิตรกับสุโขทัยด้วยนะครับที่ว่า ส่งงานให้ปีนี้ไม่ทันผมต้องขอโทษจริงๆเพราะว่าผมก็ปีนี้ผมก็หนักจริงๆ แต่คันนี้อุทัยก็เรียบร้อยเป็นคันสุดท้าย ก็ส่วนปีหน้านะครับผมก็อะไรปีนี้อะไรที่ผิดพลาดก็ต้อง ขอโทษ พี่ๆเพื่อนๆมิตรรักแฟนคลับทุกคนนะครับปีหน้าจะตั้งใจทำให้ดีแล้วก็ให้มันไว พยายามไล่งานให้มันถูกนะครับเพราะว่าปีที่แล้วก็กะงานคาดคะเนอะไรมันคาดเคลื่อนไปหมดเลยลูกน้องออกสามคนนี่ถือว่าออกคนเดียวไม่เท่าไหร่พี่ออกไปสามคนนะพี่คิดดูดิว่างานมันจะแบบ ครับผมก็ ขอฝากมิตรรักแฟนคลับนะครับเพื่อนๆพี่นะครับก็อย่าเพิ่งทิ้งกันนะครับผมฝากช่างใหม่ชัยนาทปีหน้าจะตั้งใจลุยครับผมใครมีปัญหาอะไรปรึกษาเรื่อง จัดสภาพซ่อมบำรุงอะไรทุกอย่างก็โทรมาได้เลยครับผมยินดีให้คำปรึกษานะครับผมถ้าโทรมาไม่รับก็ โทรมาใหม่นะครับเพราะว่าหนึ่งคือผมทำงานด้วยโทรศัพท์อาจจะไม่ค่อยได้รับ ตอบแชทผมอาจจะตอบช้าเพราะหนึ่งคือผมทำงานคนเดียวอย่าง อ่าอย่างลูกกับแฟนผมก็ไปโรงเรียนก็ไม่ได้มีใครมาช่วยตอบแต่เป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะติดต่อง่ายหน่อยครับผมก็ คันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับอ่าเวฟหนึ่งสองห้าเพเรียมเมืองลมพี่จากอุทัยธานีนะครับงบหกหมื่นกว่าบาทนะครับก็ขอบคุณมากครับที่ให้เกียรติแล้วก็ เชื่อใจทางร้านเรานะครับผมครับสวัสดีครับ